สวัสดีค่ะ อัปเดตแม่ฮาวายนะคะเนาะก็น้องเพิ่งคลอดเสร็จเนาะ ก็คลอดมาทั้งหมด นี่นะคะ7ตัวนะคะ ลูกค้ามีตัวเมีย5ตัวผู้2นะคะ ก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะเนาะก็ จะว่างตัวเมีย4ตัวผู้2นะคะสำหรับคอกแม่ฮาวายเนาะก็สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ แข็งแรงกันดีทุกตัวเนาะเดี๋ยวให้ดูทีละตัวนะคะ ก็ นี่สายสะดือยังไม่แห้ง นี่ตัวเมียนะคะ มาลูกนี่ตัวนี้ ตัวเมียตัวที่1ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ตัวที่2ตัวที่3ตัวเมียนะคะ ตัวที่4ตัวเมียนะคะ ตัวที่5ตัวเมียนะคะ ตัวที่6ตัวผู้ค่ะ ตัวที่7ตัวผู้ค่ะเนาะ โอเคเนาะก็แข็งแรงกันดีทั้ง7ตัวนะคะอ้วนท้วนดิ้นแรงดีนะคะ1 2 1 2 3 4 5 6หายไปไหนตัวหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7ครบนะคะ7ตัวเนาะ นี่เนาะ กิ่งมานี่ตัวนะ โอเคนะคะก็ สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเนาะทั้งว่างคอกนี้ว่างทั้งหมดก็ เมีย4นะคะ เมีย4ผู้2นะคะโอเคเนาะเดี๋ยวปล่อยแม่เขาเลี้ยงไป ห่วงลูกนิดนึง ทั้ง7ตัวแข็งแรงดี1 2 3 4 5 6 7โอเคครบนึกว่าหายไปไหนโอเคนะคะยังไงอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ